ชื่อพัดค่ะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งความฝันเยอะมาก มากจนแบบว่านับไม่ไม่ถ้วนเลยว่าฝันอะไรบ้าง แต่สิ่งที่ฝันแล้วจำมาตลอดชีวิตเลยนะ ก็คืออยากผอม อยากหุ่นดี อยากลดความอ้วนให้สำเร็จค่ะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามีแต่คนเมินอ่ะ เออ แล้วแบบ ตั้งแต่เกิดมานะ ยังไม่เคยรู้จักคำว่าสวย คำว่าผอมนะคะ ไม่เคยได้ใส่ชุดสวยๆเหมือนเพื่อนๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเวลาไปไหนกับเพื่อน เพื่อนก็จะบอกว่า เฮ้ยแก แกหน้าตาดีนะ แต่ว่าไปลดหุ่นหน่อยไหม ถ้าแกลดหุ่นได้นะ แกจะสวยมาก แรกๆนะ ยังไม่เคยสนใจหรอกคำพูดพวกเนี้ย แต่พอแบบนานๆเข้านานๆเข้า มันรู้สึกแบบว่า เฮ้ย คนพูดเยอะเกินไปนะ เออ เราก็ต้องมาส่องกระจกตัวเอง เฮ้ย มันเกินไปแล้วว่ะ เราอ้วนมากๆเลยอะ ตั้งแต่วันนั้นแหละ มันเลยเป็นจุดที่ทำให้พัดน่ะ หาวิธีลดความอ้วน หาหลายวิธีมากเลยนะทุกคน ตั้งแต่ อดอาหาร ออกกำลังกายหนักๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ กินยาลดความอ้วนก็มี ดูดไขมันก็มีนะคะ เข้าคอร์สลดน้ำหนักหมดไปหลายหมื่นก็มี ยังไม่สำเร็จสักที จนวันนี้นะคะ พัดตัดสินใจลดความอ้วนด้วยการหาความรู้ค่ะทุกคน และก็เข้าคอร์ส คอร์สหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้พัดยังไม่บอกนะคะว่าคอร์สอะไร แต่พัดกำลังทดลองกับตัวเอง ถ้าพัดประสบความสำเร็จกับคอร์สนี้ พัดจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะว่า เฮ้ย มันได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง แล้วพัดจะสวยได้แค่ไหน ตามกันนะคะ